สวัสดีครับผมNuayNeuahนะครับกับเกม Dead Ahead Zombie Warfare นะผมวันนี้ผมก็จะมาเล่น Event Confirm ตามที่สัญญาไว้เมื่อ part ที่แล้วนะผมนะแต่ก่อนจะไปนี่ผมบอกเลยผมมีนี่ trick ใหม่มานะผม เราต้องมีตัวทีมใจเลอร์2คนนะผมคือมันจะได้เอฟเฟกต์ก็คือมันจะลด cooldown item พวกนี้นะผมนะแล้วผมก็จะเอาเทอร์โบไปเทอร์โบนี่กันกระสุนดีมากแล้วก็หมอไปยืนฮิวจริงๆตอนแรกผมจะเอาหมอออกแล้วก็เอากล่องพยาบาลมาแทนนะแต่ว่ากล่องพยาบาลผมมันฮิวช้า แล้วก็ช่วงนี้ผมจะไม่อัปเกรดเลยนะเพราะว่าผมจะเก็บเงินซื้อ นี่แนนซี่นะผมParamedic แนนซี่โอเค ไปลุยเลยไม่ต้องพูดเยอะ นะผมจริงๆคลิปนี้ผมอัดไปแล้วนะรอบหนึ่งแต่ว่าวิดีโอมันหายครับโปรแกรมอัดมันหลุดก็เลยได้อัดใหม่เลย นะไม่เป็นไรจริงๆคลิปเนี้ยน่าจะได้ลงตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่า เมื่อวานนี้มันแบบอัดไม่ได้แล้วก็มันดึกแล้วด้วยขี้เกียจแบบว่ายังไงอะตัดต่อนะผม แบบทำคลิปใหม่เอาง่ายๆมา ผมบอกเลยว่าไอ้ด่านนี้มันเกรียนมากนะผมโคตรเกรียนเลยตั้งแต่มันอัพ patch ใหม่ล่าสุดมา มันเกรียนโคตรๆไอตัวปาระเบิดเนี่ยคือระเบิด patch เก่าเนี่ยคือมันจะแรงตอนเท่าไหร่ล่ะเลเวล6ใช่ไหม แต่ว่าใน patch เนี้ยก็คือมันจะแรงตั้งแต่เลเวล1ยันเลเวลสุดท้ายเลยนะผมนะ เดี๋ยว ปล่อยโอเคปล่อยการ์ดไป นั่นแหละเอ้ยมันวิ่งฝ่าไฟมันไม่โดน อันนี้ผมก็จะพูดน้อยๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยขออนุญาตใช้สมาธินิดนึง เพราะว่าโหมดนี้มันเริ่มแบบ อันนั้นแล้ว มันเริ่มไม่ปราณีผู้เล่นแบบเราๆแล้วนะผมก็จะขออนุญาตใช้สมาธินิดนึง อุ้ยดีไม่ปาลงอันนั้นกองดงอันนั้นโอเคไปเลย ผมบอกเลยนะว่าไอ้โหมดเนี้ยมันเริ่มยากขึ้นครับตั้งแต่อัพ patch ใหม่มาเนี่ย โอ้ยนั่นไง คือระเบิดเนี่ยแต่เก่ามันเทอร์โบมันต้องโดนแบบถ้าจะตายในทีเดียวคือต้องเวล6ขึ้นไปใช่ไหม แต่นี่คือแบบแค่เวลเดียวอะ เวล1มันก็โดนทีเดียวตายแล้วอะ เอาซอมบี้ไปปล่อยหน้าฐานครับ ผมกะจะแบบว่าอย่างน้อยถ้าตัวละครเราไปไม่ถึงก็เอาซอมบี้ไปยืนตีหน้าฐานก็ได้นะ เฮ้ยมันจะตีนี่ผมเนี่ยโอ้ยไม่ตีวะรอดเฉย แต่รู้สึกเหมือนจะเยอะไปแล้วนะ โอ้ยทันไหมเนี่ย ทันอยู่ทันอยู่ ยังไม่อยากปล่อยไปเลยเดี๋ยวโดน เอานี่ก่อนแล้วกัน บึ้มไปก่อน โอเคดีมีตัวกันกระสุนอยู่ เอาหมอวิ่งไปเทอร์โบไปเสริม ยิงไปยิงไปนั่นแหละ โอ้โหหมอไปยืนตีอย่างนั้นเลยเหรอ ยิงไปยิงไปยิงไปเยอะๆเอาเทอร์โบไปอีก นั่นแหละวางกองพยาบาลสุดยอดโอเค มันก็จะถ่วงเวลาได้สักแป๊บหนึ่งนะผมนะก่อนมันจะวางระเบิดลงมา โอ้ยเทอร์โบเกือบเดี้ยง ผมบอกเลยว่าตั้งแต่ที่มันอัพซอมบี้มีแรงมานี่โคตรเรียกไงเล่นอย่างยาก เอากาดไปบ้างครับกาดนี่สายตีไว ไม่เสียเวลา บึมไป ไม่ง้างนานเฮ้ยทำไมเทอร์โบผมตายหมดเลยวะเนี่ย ตายง่ายมาก โอเค ผมจะเอาถังระเบิดมาแบบว่าวางดักในฐานมาเลยนะผมนะแล้วพอมันมากองก็เยอะๆเนี่ยก็กดระเบิดไปเลย แบบนี้ โอเคปล่อยไป โอเคแล้วเผื่อมีตัววิ่งออกมามันก็จะโดนดัก อุ้ยกาดโดนไฟไหมเนี่ยอุ้ยโดนว่ะ เฮ้ยอย่างน้อยก็มันก็ไปตายกันอยู่หน้านั้นนะผมนะ เฮ้ยไม่โดนไฟคอกเลยเหรอเกิน โอ้ยแพ้เลย มันวิ่งผ่านไฟแบบนั้นเลยอะ เดี๋ยวอีกรอบนึง โอเคผมจะเอาหมอออกแล้วก็เอากล่องพยาบาลมาใส่แทน คือมันจะฮิวช้านะผมนะ เอ้ยไม่สิมันจะฮิวเบากว่า แต่จะต่อเนื่องกว่าเดี๋ยวลองดูซิมันจะไหวไหม ถ้าได้ก็เล่นเซตนี้ยาวๆนะผม มาไหนลองดูซิมันจะได้ไหม ตัวตีของผมเนี่ยก็จะมีแค่เทอร์โบกับกาดอย่างเดียวนะผมนะผมจะไม่เอาตัวอื่นลงเลยนะ คือไอตัวนี้มันก็ช้าด้วยผมไม่อยากได้เท่าไหร่ โอเคเยี่ยมเอาอันนี้ลงมาเลยครับ โอ้โหตายเลยเฮ้ยผมไม่น่ารีบปล่อยนี้เลยว่ะ เสียฟรีอะนี่ ผิดแผนว่ะ โคตรผิดแผนเลย ผิดแผนมาก บอกเลยว่าผิดแผนมาก ไม่ต้องวางแล้ว ตายแล้ว เทอร์โบไปไหมผมจะเอาตัวละครไปกองหน้าฐานเยอะๆเลยนะครับอย่างน้อยถ้ามันตายเนี่ยมันก็แบบไปเป็นซอมบี้อยู่หน้าฐานฝั่งนู้นไม่มาอยู่ฝั่งนี้ ทำไงก็ได้ให้มันไปอยู่ฝั่งนู้นได้เยอะที่สุด เทอร์โบไป วางดักทางนี้ ตัวละครผมส่วนใหญ่มันจะขึ้นข้างบนนะเพราะฉะนั้นผมจะเอาถังระเบิดเนี่ยดักข้างล่างอย่างเดียว เนี่ย โอกาสกูรอดไหมเนี่ย ได้อยู่มั้ง โอเคได้อยู่ โอเควางต่อเรื่อยๆโอเคเซตนี้น่าจะได้อยู่ ถ้าระเบิดมาลูกหนึ่งนี่ก็คือจบเลยเนี่ย ตายทั้งหมู่ครับยังไงก็ไม่รอดเพราะว่าถ้ามันเกินเลเวล6ไปแล้วอะ ระเบิดจะแรงขึ้น ต้องเป็นตัวละครที่เลือดเกิน100เท่านั้นหรือไม่ก็กาดที่แบบว่ามีเกราะ2ชั้นมันจะรอดได้1ครั้งนะผมนะระเบิดเนี่ย ให้เอาไปกองกันอยู่เยอะๆอย่างนี้เลยได้ผลว่ะ มันดีกว่านั้นอีกนะ รอครับรอเรื่อยๆโอ้ตายหมดไหมเนี่ยตายก็หมดโอ้ยเหลือกาดคนนึงได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ จัดว่าดีครับผม กล่องพยาบาลวางเลย ถังนี้ต่อเรื่อยๆมีระเบิดไหมมีอีกโอเคมีอีกก็ใส่อีก มียามียา เฮ้ยโอ้โหมันวิ่งรอดมา2ตัวเลยเหรอวะเกิน ทันไหมเนี่ย ได้อยู่โอ้ยได้น้ำพอดี ปล่อยกาดไป น้ำไปลงมาโอเคได้อยู่ บึ้มโอ้ยไม่โดนระเบิดด้วยโอเคตรงนี้แหละดีอยู่ เยอะๆเลยเยอะๆเลยทีนี้ เรื่อยๆครับเรื่อยๆ มันเพิ่งยิงกันนั้นไปได้ไม่นานผมจะรอมันยิงปืนกลรอบหน้าก่อนแล้วค่อยเอาถังอันนี้ลง ไอ้เครื่อง generator โอเค รอ เฮ้ยอุ้ยหึงนึกว่าปล่อยเร็วไปเมื่อกี้นี้มันนั้น delay ยิงด้วยนะ โอ้ยสวยแล้วอันนี้ผมสวยจริง ดักตรงนี้เลย บึ้ม ไม่โดนด้วย เฮ้ยทันไหมเนี่ย ได้อยู่ ผมโคตรเกลียดไอ้ตัววิ่งอันนั้นเลยไอ้ตัววิ่งชาร์จของฝั่งมันน่ะ อย่าพึ่งดีกว่า ปล่อยกาดไป มาอีกแล้ว ยิงเลย โอเคเยี่ยมน่าจะต่อระยะได้อยู่ เฮ้ยมันวิ่งมาอีกแล้วอ่ะ โอเคขวางไว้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  โอ้ตายหมดไหมเนี่ยโอ้ตายหมดเลยพระเจ้า เอาละ งานช้างแล้วจังหวะนี้ จากที่สะสมมาเยอะๆ โอ้โหผมน่าจะแพ้แล้ววีดวิ่งมาฝั่งนี้เต็มเลย เฮ้ยแต่แผนเมื่อกี้ได้อยู่นะ แต่ผมรู้สึกว่าจังหวะเรามันผิดพลาดไปนิดหน่อย
Nope.
เฮ้ยโอ้โหมันตบไม่โดนได้ไงวะ ง้างซะนานเลย อุ้ยรอดจากระเบิดด้วย บึ้มทิ้งไปเลย ฮิวเลยครับไม่ต้องรีรอแล้วกันไปเลย เยอะไปแล้วเยอะไปแล้วเยอะไปแล้ว ปล่อยไหนก็ดี ถ้าโดนระเบิดหวังว่า จะทนได้อยู่นะ เพราะอย่างน้อยกาดก็ไม่น่าตายครับเพราะว่ากาดมีเกาะ2ชั้นเว้นแต่เกาะกาดจะหายไปแล้วนะ เอากาดไปก่อน การเป็นตัวที่ทนระเบิดได้ มันมีประโยชน์สุดครับณตอนนี้ โอ้ยโอ้โหมันปล่อยไม่น่าเลยเสียฟรีเลย ผมต้องรออีกใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวกันหลังก่อนดีกว่า นี่ไงเรียบร้อยวางระเบิดปุ๊บ หายหมดเลย อย่างน้อยก็เหลือกาดอยู่ เยอะไปวะวางนี่หน่อยแล้วกัน ระเบิดทิ้งไป เยอะไปแล้ว โอ้ยเทอร์โบมาแต่ง้างอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งลงดีกว่า เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน รอมันยิงรอบหน้าเดี๋ยวผมจะลง โอเครอบนี้แหละ ลงเลย เฮ้ยผมลงเร็วไปไหมเนี่ยสวยแล้ว อย่ามายุ่งกับทางระเบิดโอ้ เฮ้ยแต่มันยิงเครื่อง regen ผมอะ โอ้โหเอ้ยเวล10แล้วโอเคเยี่ยม โอ้ระเบิดตายเกลี้ยง ไม่เป็นไรกูมีเกาะอยู่โอ้ยิงไม่ได้ด้วยสวยแล้วอันนี้สวยจริง ตบมันสักทีดิ วิทย์ไปกองอยู่หน้าฐานเต็มเลย เชี่ยอะไรเนี่ย อย่างเยอะ โคตรเยอะ โหเยอะเกินไปแล้วไม่ไหวแล้ว ยิงแข่งกันเลยมา มันเยอะเกินครับไม่ไหว ปล่อยออกมาใหม่เริ่มใหม่หมดเริ่มใหม่หมด เหลือแต่ undead undead นี่น่ารำคาญอยู่นะ ลงไปมันเยอะเกิน เอาทิ้งบ้าง มันเพิ่งยิงไปได้ไม่นานเร็ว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  ลงเลย โอ้โคตรน่ารำคาญ undead เลยอะ เฮ้ยระเบิด จบเลย เฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงอันนี้กูหวงอย่ายิงอย่ายิงโอ้ ฆ่าตัวล่างได้ตัวบนยิง โคตรโหดเลย วิ่งไปอย่างน้อยนี่ก็กันกระสุนได้อยู่ ลงตรงนี้หน่อย ลง detail ตรงนี้ไว้ไอ้ข้างหลังปล่อยมันไป ยังไงก็ต้องโดนถังระเบิดกูยิงชิงอยู่ดี อย่าพึ่งแล้วกันข้างหลังน่าจะเกาะหนาพอแล้ว มาเน้นข้างหน้าบ้างดีกว่า อ้าวโอ้โหโดนระเบิดตายหมดเลย เพิ่งยิงไปได้ไม่นาน วางลงไป มันจบช้าจังวะเนี่ย โอ้ยได้อย่างช้าเลย ระเบิดก็ปาเรื่อยๆ โอ้เยี่ยม สุดยอดมาก โอ้ยาไม่พอ วางลงไปก่อน ข้างหลังหายไปแล้วนึง ได้อยู่ได้อยู่ ขอแค่วิทย์อย่าวิ่งมาฝั่งนี้ ไม่ทันขาดคำมันวิ่งมาแล้ว อย่าพึ่งดีกว่าเดี๋ยวผมไปเสริมเกาะหลังก่อนเกาะหลังเริ่มหายแล้ว เอาตรงนี้แล้วกัน มันชักจะเยอะเกินไปแล้ว เอาวางไว้ตรงนี้ได้ไหมเออตรงนี้แหละ ไม่ไปวางไว้ข้างหน้าทำไม เอาโอ้โหเทอร์โบวิ่งไปโดนระเบิดอีก เยี่ยมไปเลย เกาะบนก็หายหมดแล้ว เฮ้ยวางหน่อยแล้วกัน ให้เทอร์โบมันอึดๆหน่อย แทงให้หน่อย เฮ้ยอย่างน้อยระเบิดก็ไม่โดนรถเว้ย เออวิ่งไปเลย วิ่งไปเลย กาดมาแล้ว ถ้าผมใช้นี้ stack เข้าไปมันจะ cooldown ไวกว่าเดิมไหมผมอยากรู้ เอาโอ้โหมันวิ่งไปโดนระเบิดอีกแล้ว อ่ะผมใช้นี้ดีมันจะ stack ไวไหมอยากรู้ เอาลงสิเฮ้ย ไม่น่าจะช่วยอะไรนะนี่ น่าจะเท่าๆกัน แค่ไวกว่านิดหน่อย โอ้โหมันยิงแบบยิงไวมาก ไม่ทันทำเลยมันยิงแล้วอ่ะ โอ้ง้างอีกไม่กอดง้างนานเกิน บางครั้งก็ง้างไว้คำไว้ คำไว้ให้นานที่สุด เออวางดักหน้าไว้ เพิ่งยิงเมื่อกี้ลงได้โอ้ยโอ้โหตายหมดอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันวิ่งลอดรูมาเหรอเฮ้ยโอ้โหเกิน วิ่งลอดรูมาได้ไง ผมจะแพ้ไหมเนี่ยไม่น่ารอด น่าจะมาไกลได้แค่นี้ หมดแล้วอ่ะไม่เหลือแล้วตอนนี้ ลง ลงอีกลงเรื่อยๆ นานเหมือนกันนะเนี่ยตานี้รู้สึกว่ามันเป็นการเล่นที่นานที่สุดแล้วมั้งเนี่ย เออถ้าไม่นับ iPad โน่นนะแพดนั้นๆน่ะแพดที่ไอยังไม่มีปลาระเบิดอะ วางกันฐานกันดีกว่า ไม่ไหว โอ้โหมันวิ่งลอดรูมาเลย ผมต้องเน้นข้างล่างแล้วไอ้ตรงเนี้ยแถวไหนวะ มันไม่เห็นผมไม่ได้เล่นในคอมนะครับ ถ้าเล่นในคอมมันจะมี cursor เมาส์ชี้อยู่มันจะดูง่ายแต่อันนี้ไม่มีนิ้วมันบัง มองไม่เห็นดูยาก โอ้โหมันวิ่งแทรกกลางมาเลยว่ะ โอ้โหเริ่มเยอะ เริ่มไม่ไหวแล้ว เริ่มไม่ไหวเกาะข้างหลังเริ่มกันไม่อยู่ มันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ เฮ้ยอ้าว เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมแพ้เพราะอะไร ผมไม่เห็น เฮ้ยเดี๋ยวผมย้อนคลิปดูก็ได้ไม่เป็นไร โหนานมากตอนนี้นานมาก โอเคนะผมก็สำหรับเกม Dead Ahead Zombie Warfare ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะผมนะ ผมบอกเลยว่ามันยากมากไอ้โหมดเนี้ยแต่ก็สู้ยังสู้ไม่ได้มันทำมาแข่งความยากกับไอ้โหมดนั้นเหรอไอ้อะไรนะวอลมาร์ทอะมันทำมาแข่งกันเหรอวะ เอาแบบขอโหมดที่มันฟาร์มง่ายๆหน่อยได้ไหม ขอแบบง่ายๆอะนะใครก็ได้ก็ไปบอกผู้พัฒนาเกมเขาบอกว่าให้นั้นหน่อยทำให้เกมมันฟาร์มง่ายกว่านี้หน่อย นี่ผมได้ของมาบานเลยแต่เป็นของเลเวล1เต็มเลยอะมันไม่ใช่ของเลเวลสูงๆอะ ผมก็เอาของเลเวล1มาขายนี่แหละ ฟาร์มตัง 28,000แล้วโอเคกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมนะโอเคผมไปแล้วคลิปนี้บ๊ายบายเดี๋ยวคลิปหน้าผมมาเล่นอีเวนต์ใหม่ให้ดูเบื่อแล้วคอนฟาร์ม ขอเล่นอีเวนต์อื่นบ้าง